ซินเจียอยู่อีชินนี่หัวชาย คุณเป็นเสือเหรอ
ฉันเป็นลูกครึ่งเสือกับมังกรไงล่ะ
นี่มังกรที่ไหนแล้วมันสิงโตชัดๆ
อ้าวใช่สิฉันลืมฉันลืม
เอ้า
ปุยย่อมาจากอั่งเปาเพราะฉันจะเป็นคนให้อั่งเปา
อังปุยย่อมาจากอั่งเปาเพราะจะเป็นคนให้อั่งเปาเด็กๆอยากได้ซองอั่งเปากันไหมคะเนี่ยอยากได้ไหม
ยากค่ะ
โอ้อยากได้ซองอั่งเปากันทั้งนั้นเลยแต่มันมีอยู่ซองเดียวนะสิจะทำยังไงดีล่ะ
ให้บอกชื่อสัตว์ ที่อยู่ในมาตราแม่กอกาใครที่บอกได้เป็นคนสุดท้ายไม่ซ้ำเพื่อนรับอั่งเปาเป็นรางวัลมันมัน
ว้าวสุดยอดเลย เด็กๆอาจจะงงใช่ไหมคะว่าคำในมาตราแม่กอกาเป็นยังไงนะเดี๋ยวครูนกเล็กจะบอกให้ค่ะคำในมาตราแม่กอกาก็หมายถึงคำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองจะมีเฉพาะพยัญชนะและสระเท่านั้นค่ะไม่มีตัวสะกดนะคะคำนั้นจะเป็นคำที่ออกเสียงหนึ่งพยางค์ก็ได้สองพยางค์ก็ได้นะคะมีเฉพาะพยัญชนะและสระอาจจะใส่วรรณยุกต์หรือไม่ใส่วรรณยุกต์ก็ได้นะคะเรียกว่าคำในมาตราแม่กอกาอย่างเช่น คุณเสือ อ่าปีเสือสอเอือเสือไหมคะ สอเสือกับสระเอือเท่านั้นเองนะคะสะกดว่าสอเอือเสืออ่านว่าเสือไม่มีตัวสะกดนี่ยกตัวอย่างไปแล้วนะนี่ชื่อสัตว์ในมาตราแม่กอกา คำว่าเสือเพราะฉะนั้นคำว่าเสือเด็กๆห้ามเอาแล้วนะอ้าวใครคิดได้แล้วยกมือขึ้นมาตอบเลยจ้า อ่ะกวินทิพย์ค่ะกวินทิพย์คำว่าอะไรคะ
แพะค่ะ
แพะได้ค่ะโอ้แพะนะอ้าวคนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป เดี๋ยวเราจะแข่งกันตอบจนกว่า จะถึงคนสุดท้ายที่ไม่มีใครมาต่อแล้วนะใครตอบแล้วกดขึ้นมาตอบได้อีกนะคะคิดได้แล้วกดขึ้นมาตอบเลยมาแข่งกันธนทรค่ะ
ไก่ครับ
ไก่ ได้ถูกต้อง
ชูก้าครับ
อะไรนะคะ
ชูก้าครับ
ชูก้าชูก้าเป็นชื่อหรือเปล่าลูกเป็นชื่อ ที่เราตั้งขึ้นมาไม่ใช่ เป็นประเภทของชื่อสัตว์หรือเปล่าลูกหรือว่าเป็นชื่อสัตว์เลย
ชื่อตัดเลยครับ
ชื่อสัตว์เลยหรอกมันมันเป็นสัตว์อะไรอะลูกชูก้า
คล้ายๆกระรอกครับ
อ๋อคล้ายๆกระรอกนะชื่อชูก้าใช่ไหมคะอ๋อเป็นเป็นสัตว์นะหน้าตาคล้ายๆกระรอกนะโอเคเป็นสัตว์
แต่มันไม่ใช่
เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งนะคะโอ้โอเคโอเคโอเคได้อ่ะกวินทิพย์
ปลาสิวค่ะ
ปลาสิวปลามันเป็นสิวเหรอลูกมันแพ้เครื่องสำอางหรือเปล่า <laughs> ปลาสิวไม่มีไม่มีปลาสิวอะไรปลาซิวใช่ไหมลูก <laughs> ปลาซิวซออีวอซิวมีวอแหวนเป็นตัวสะกดยังไม่ได้ลูก <laughs> ปลาสิว
ปลาส้มครับ
อะไรนะคะ
เขาเรียกว่าปลาอะไร
ปลาส้มเหรอลูกปลาส้ม
เขาเรียกว่าปลาอะไร
ปลาส้มนะเอาไว้กินกับข้าวนะปลาส้มนะ
ไม่ใช่
<laughs> เด็กๆตอบกันได้แบบว่าไม่ ลดลาวาศอกกันเลยนะคะแข่งกันตอบแบบสุดยอดมากเลยนะเพราะฉะนั้นคนที่ตอบในวันนี้นะคะคนที่ตอบวันนี้เดี๋ยวคุณครู เอาอั่งเปาเนี่ยมาแบ่งแจกให้เลยละกันดีไหมดีไหมคะ ให้ทุกคนเลยนะ
ดีค่ะ
เอาให้ทุกคนเลยนะเออให้ทุกคนเลยนะอั่งเปาแจกให้ทุกคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นมอบของขวัญวันตรุษจีนมอบอั่งเปาตัวตัวไกด์ให้กับเด็กๆที่
ขอบคุณครับ
ใส่ reaction ขึ้นมาตอบในวันนี้นะคะแต่ใครที่เข้าเรียนวันนี้แล้วไม่ได้ตอบเลยนะครูไม่ให้นะ อ่าคนที่ไม่ได้ใส่ reaction ขึ้นมาตอบเลยคุณครูไม่ให้นะคะครูให้เฉพาะคนที่ใส่ขึ้นมาตอบนะรับอั่งเปา ตัวตัวไกด์จากคุณครูนกเล็กไปเลย เยี่ยมมากค่ะอ้าวมอบเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเด็กๆนะคะสำหรับอั่งเปาปีใหม่นี้นะโอเคสวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบาย
เย้ ที่อยากได้